ในศีลเชื่อมั่นในธรรม คิดว่ามาแล้ว เฮ็ดดีทำดี ก็สิมีผลที่ดีตอบแทน ต่อชีวิตครอบครัว ของหมู่เฮา พ่อก็ทำหน้าที่ตามหน้าที่ของเจ้าของ เฮ็ดไปโดยที่บ่ได้กังวลแม้แต่สังขารร่างกาย ทุกสิ่งทุกอย่างขอเฮ็ดขอสละ ขอนำพาลูกเต้าเฮ็ดไปสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่มันดี ที่ทุกคนปรารถนาเทวดาปรารถนา เฮาดิ้นรนขวนขวายกันมา ให้กำลังใจกันมา ต่อสู้กันมา มีทั้งความทุกข์มีทั้งความยาก มีทั้งความการเสียสละ ทั้งร่างกายจิตใจเวลา ตลอดทรัพย์สินเงินทอง เพื่อหยังเพื่อมาร่วมสามัคคีนำจิตนำใจ ที่แสดงออกต่อกัน เป็นภายนอกที่ให้เฮาได้เห็นกัน เข้าใจกันหูใจกัน ได้ฮักแพงกันไปทั้งหน้า สิ่งที่เฮาเห็นประจักษ์แก่หูแก่ตาอันเริ่มต้นปฐม ครั้งแรก จากคนเฮาบ่เคยรู้จักกัน จากคนเฮาต่างบ้านต่างเมืองมารู้จักกัน ก็ย้อนศีลย้อนธรรมน้อมนำเข้ามา คันทางศีลทางธรรมเพิ่นเอิ้นสายนิ่งสายแน่นบุพเพสันนิวาสบุพเพเสน่หา บุญวาสนาบารมีเคยสร้างสม ร่วมกันมา เฮาจังได้มามีมื้อนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่มันดีก็ขอให้เป็นกำลังใจ สิ่งใดที่มันยังบ่ทันได้ถูกใจ ก็อย่าฟ้าวเสียใจและท้อถอย ให้ทุกคน ให้แนมเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งพี่เบิ่งน้อง เป็นยากำลังให้กันและกัน ความดีความงามที่เฮาปรารถนาต่อกัน จักมื้อหนึ่งมันสิรวมเป็นพลังศีลพลังธรรม ความดีความงามที่เฮาบ่มีอันใด แอบแฝงซ่อนเร้น หรือว่าอิจฉาตาร้อน หวังในทรัพย์สมบัติ หรือหวังในผลประโยชน์ดึงเข้าใส่โต มีแต่ความปรารถนาดีเมตตาบารมีความดีหวังดีปรารถนาดีให้กัน และกัน จักมื้อหนึ่งพ่อเชื่อว่า อำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจของศีลธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่รักษาโลกธรรมธาตุทั้งหลายในปัจจุบันในอนาคตและอดีต ที่ผ่านมา เพิ่นรับรู้รับทราบในเจตนาของหมู่เฮา เบิ่งก็เบิ่งเฮามา รอเวลารอโอกาสคือกัน บางคนเพิ่นบุญหลายบารมีเพิ่นฮอด เพิ่นก็อาจสิไปฮอดก่อนเฮา แต่อย่า